สวัสดีครับผมกับแลงวันที่ 5 หรือ 4 ก็วันที่ 4 นะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากมื้อนี้นะครับ ฝนตกเช้าใหม่ๆนะครับ เฮาก็ได้กับข้าวแลงมาเป็นหมูกรอบนะครับเฮ็ดกินเองนะครับผม ครับขออนุญาตติดไมค์นะครับ ลืม ครับ กะมื้อนี้นะครับมีข้าวแลงแซ่บๆนะครับ เป็นหมูกรอบนะครับ พร้อมด้วยผักสดๆนะครับ จากท้องไร่ท้องนาของเฮานี่แหละนะครับ ครับบรรยากาศอยู่ในเมืองก็ เริ่มมาเขาครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็กิน แบบอาหารไทยๆจักหน่อยนะครับ ก็เป็นข้าวเจ้าครับหุงกินนะครับผม มาครับมากินนำกันนะครับบรรยากาศช่วงแลงๆครับผม หมูกรอบเฮ็ดกินเองครับกรอบนิดนึงครับผม จิ้มสุดยอดเลย ซีฟู้ดจากร้านครับ ให้หมูกรอบมาเฮ็ดเองครับมื้อ ข้าวแลงครับครับ ครับหาแรงครับผม จ้า หาเขาเองหน่อย ช่วงลดหุ่น อ้วนเห็นไหมครับ ฝนท้องก็ตกครับภาคอีสานเฮาครับ อยู่ที่กาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ กับค่ำคืนแบบสบายๆครับผม นอนหลับแซ่บเลยมื้อแลงฝนตกเย็นจ่อยๆครับ ครับ หมูกรอบสดๆครับผม รักผักนิดนึง จั่งบ่แสบท้อง กินกับเผ็ดเผ็ดดอก ฝากสนับสนุนเลยนะครับพี่น้อง ทางช่องยูทูบก็หนึ่งคนเดิม Channel ครับผม เข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พอได้เงินมาใช้มาจ่ายนะครับ หาเงินยาก หาได้บางทีแหละครับ ถ่ายคลิปถ่ายหยังไป เว้ากันหัวม่วนๆ ครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผม อยากให้เฮ็ดคลิปอีหยัง ซื้อหยังมาเฮ็ดกินนะครับ แนวแปลกๆ ครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ทางเพจก็หนึ่งคนเดิมนะครับ เฮาก็เข้าไปได้ทางเพจเฟซบุ๊กนะครับผม เอาติดตามได้นะครับ กดดาวให้นำด้วยครับผม ทางเฟซบุ๊กนะครับ ส่งดาวให้ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจสนับสนุนรายการได้นะครับ เฮาก็ส่งดาวได้ครับ ทางยูทูบเฮาก็กดไลค์กดแชร์ครับผม มาครับ กินนำกันครับผม ทั้งเว้าทั้งกินมัน บรรยากาศเย็นสบายครับมื้อนี้ กินเผ็ดๆ ครับ ใจเหี้ย มีข้าวเหนียวปั้นนี่ได้การเลย ฝนตกลืมมาเขาครับ วันหยุดนอนแซ่บ เพิ่นก็หยุดอีกมื้อหนึ่งครับ พุ้นละวันอังคารเฮ็ดงานครับผม มักคลิปนี้เฮาก็กดไลค์กดแชร์นำนะครับผม สนับสนุนรายการได้นะครับ ที่ข้างล่างนี่นะครับผม เฮาก็ซอยๆ กันนะครับ พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม บ่ว่าสิเป็นอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ หรือว่าจะอยู่ต่างประเทศ เฮาก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อยากให้เฮ็ดคลิปอีหยังนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคำติเตือนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามมื้อนี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ